สวัสดีครับวันนี้ธาราพาทุกท่านครับเข้าไปชมที่ดิน ที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลดงบัง อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นที่แบ่งปันให้กับลูกค้าครับ เนื้อที่สองไร่ ตรงนี้คือสภาพ ถนนนะฮะก่อนที่จะเข้าไปยังแปลงครับ ถนนเส้นนี้จะวิ่งออกไปสนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับได้นะส่วน แยกตรงนี้ครับจะเลี้ยวเข้าไป ตรงบริเวณ โรงเรียนวัดเกาะมะไฟครับ เข้าไปประมาณสองกิโลเมตรครับ เส้นทางนี้จะลัดออกไปองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง ไปสถานีรถไฟดงบังออก ปั๊มปตทดงบังครับถนนสี่เลน เส้นสามสามนะตลาดปิงพลาซ่าครับตลาด เย็นนะครับเป็นแหล่งอำนวยความ สะดวกครับสินค้าอุปโภคบริโภคตลาดเย็น สองฝั่งข้างทางบรรยากาศร่มรื่นครับ ช่วงนี้ครับจัดโปรโมชั่นนะจนถึง จนถึงสิ้นปีนี้นะครับลูกค้าจอง จองก่อนนะสิ้นปี นะราคาพิเศษครับที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับสองไร่ เอกสารสิทธิ์ครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอครับ เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางลัดไปทำงานในนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ของ เพื่อนเพื่อนพี่ๆที่อยู่โซนอำเภอประจันตคาม นะลัดไป ข้ามสะพานวัดอรัญไพศรีครับ ไปวัดหลังถ้ำเข้า โรงเหล้าเฟื่องฟูอนันต์นะออกนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ นะครับมีบ้านสวนครับเริ่มมาทำแล้วก็มาพักอาศัยนะฮะ เห็นเป็นที่แบบ บรรยากาศ สองข้างทางมีแต่ต้นไผ่ต้นไม้แบบนี้ครับก็ ในด้านในครับก็มีบ้านเรือน หนาแน่นทีเดียวนะครับ บ้านโนนหมู่สี่ครับตรงนี้ บ้านโนนหมู่สี่ตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี นี้คุ้มสุขใจครับ ของเราจะอยู่คุ้มจิตแจ่มใส นะนี่ครับเป็นบ้านสวน บรรยากาศช่วงเช้าช่วงเย็นครับ บริเวณนี้ก็จะมี ชาวบ้านครับเดินวิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานออกกำลังกาย นะถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับบริเวณทางลูกรังเข้าไปครับประมาณร้อยเมตรก็จะเป็นคอนกรีตนะเข้าไป ป่าชุมชนสี่ร้อยห้าสิบไร่ครับ เป็นศูนย์เรียนรู้เชิงธรรมชาติครับมี ไม่ต่ำกว่ายี่สิบฐานครับ ยี่สิบฐานการเรียนรู้นะครับ เป็นเรียนรู้เกี่ยวกับ ผลไม้ป่าสมุนไพร ไม้ป่านะครับ แล้วก็ชมวิวธรรมชาติ สัมผัสโอโซนนะครับ จุดเช็คอินครับอุโมงค์ต้นไม้ ของเราจะที่ของเราเนี่ยจะห่างจากสถานีรถไฟดงบังประมาณสามกิโล นะครับมาถึงคุ้มจิตแจ่มใสครับบริเวณต้นมะม่วงร้อยปี นะเลี้ยวซ้ายครับ ถ้ามาจากเกาะมะไฟนะครับถ้าถ้ามาจากถ้ามาจากปั๊มปตทผ่านสถานีรถไฟเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ เข้าไปประมาณสามร้อยเมตร เนี่ยสังเกตนะครับถนนมีรถวิ่งเยอะครับ ถนนลูกรัง แสดงว่าข้างในนะฮะมีการเข้าออกบ่อยนะครับ ตอนนี้ก็มี พี่ๆครับที่มาจับจองซื้อโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วนะครับมา ปรับปรุงพื้นที่เปลี่ยนแปลงนะฮะทำสวนทุเรียน ทำบ้าน นะครับแปลงนี้ก็เตรียมที่จะลงทุเรียนนะครับ ที่มีถัง น้ำสำรองอยู่ตรงนี้ เหลืออยู่สี่แปลงเท่านั้นนะครับ เหลืออยู่สี่แปลงนะแปลงละสองไร่ หรือจะเหมาเลยก็ได้นะครับตอนนี้ เหมาทั้งสี่แปลง ไฟฟ้าเนี่ยเป็นไฟฟ้าชั่วคราว ประปาเป็นประปาหมู่บ้านครับ น้ำประปาหมู่บ้าน โซนนี้ขายหมดแล้วครับโซน ที่เขาไถเตียนๆตรงนี้ครับ นี่นะครับแปลงที่เหลือครับ แปลงที่เหลือจะเหลือแปลงโซนมีต้นไม้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นที่ที่นาครึ่งหนึ่งครับ เหมาะมาทำบ้านพักตากอากาศครับสไตล์พูลวิลล่านะมีสระว่ายน้ำ นะฝั่งซ้ายครับแปลงที่เหลือ ครับแปลงนี้ขายไปแล้วครับสองไร่เศษๆ นะครับแปลงที่เหลือครับฝั่งนี้นะจะได้ต้นไม้นะครับครึ่งหนึ่งนะต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นต้นดำดวนส่งกลิ่นหอม นะต้นกระพอกต้นว่า นะผักหวานป่า พวกนี้ครับ แล้วก็จะเป็นที่ลุ่มครับตรงนี้ สำหรับ ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำโคกหนองนา ส่วนที่โคกตรงนี้ต้องได้ปรับปรุงนะฮะ ต้องได้ปรับปรุงอาจจะขุดบ่อเลี้ยงปลานะทำคันคู ถมนะครับถมขึ้นนะฮะ นี่ครับ ช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาครับน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ เป็นน้ำฝนนะฮะ น้ำตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นน้ำ น้ำขังนะไม่มีคลองไม่มีไม่มีไม่มีคลองนะฮะอยู่ใกล้ใกล้เคียงตรงนี้ไม่มีคลองนะฮะเป็นน้ำน้ำขังธรรมดา ครับ ตรงนี้ต้องได้ปรับระดับอาจจะขุดบ่อนะฮะแล้วก็ถม ถมบริเวณ ด้านบน หรือด้านหน้าครับก็ได้ครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลาเก็บน้ำไว้ใช้ปลูกมะพร้าวปลูกผลไม้ริมขอบ นะโซนนี้ก็ทำเป็นบ้านสวนสไตล์ต้นไม้ก็ได้ครับ นะฮะพื้นที่ที่เหลือนี้หกไร่ครับแบ่งเป็นสามแปลง พื้นที่ที่ที่เหลือนะฮะมีประมาณ ประมาณสามแปลงสามแปลงครับสามแปลงแปลงที่ทลายยืนตรงนี้ครับอ่าสองไร่หนึ่งงาน แล้วก็แปลงอีกสองแปลงแปลงละสองไร่ครับ แปลงละสองไร่ เหลือแค่นี้เลยครับ พี่ๆที่กำลังมองหา แต่พื้นที่โซนธรรมชาติ เหมาะทำจุดเช็คอินมากเลยครับตรงนี้ ทำจุดเช็คอินทำคาเฟ่ ทำโฮมสเตย์สไตล์ทำธรรมชาติครับ นะขุดบ่อบาดาลนะฮะแล้วก็ปล่อยละอองน้ำ นะขึ้นตาม นะฮะต้นว่า ปล่อยละอองน้ำให้เป็นหมอกควันนะฮะให้เป็นหมอก ละอองละอองฝอยนะฮะ บรรยากาศสดชื่นดีต่อใจทีเดียวเลย นะฮะส่วนนี้ทำได้ครับ หรือจะทำบ้าน มินิครับ บริเวณนี้แล้วก็ทำบ่อ ทำสระว่ายน้ำ นะด้านหน้าหันหน้าไปทางป่าชุมชนสี่ร้อยไร่ฝั่งนี้ครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านกำลังกำลังมานะ มีคุณลุงนะครับที่จอดรถ คันสีเหลืองตัวนี้ครับ ท่านก็มาสร้างแล้วก็มาพักอยู่ที่นี่เลยนะฮะ นะการเดินทางครับจากตรงนี้ ครับไปสถานีรถไฟดงบังประมาณสามกิโลเมตรนะสถานีรถไฟดงบังนี่เป็น รถไฟที่วิ่งไป ด่านอรัญประเทศครับจังหวัดสระแก้วด่านปอยเปตไปเที่ยวตลาดโรงเกลือได้ นะหรือจะวิ่งเข้ากรุงเทพมหานครก็ได้ครับ แล้วก็ไปถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามถนนสี่เลน นะระยะทางประมาณห้ากิโลเมตร จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ครับระยะทางประมาณสิบห้ากิโลเมตร ไปกรุงเทพมหานครครับถ้าเราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตร นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสม็ดป่า เนี่ย เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็มีต้นหว้าตรงนี้ ในบรรยากาศโอโซนเย็นสบายครับ ผมคิดว่าสำหรับพี่ที่กำลังมองหาพื้นที่ ทำจุดเช็คอินเชิงธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ นะเป็นคาเฟ่ นะแต่ได้พื้นที่หกไร่เองนะครับตรงนี้ ได้หกไร่นะ หกไร่ก็ไร่ละสองแสนแปดครับ ราคาคุยได้ครับตอนนี้ก็คือ ที่วางแผนไว้ก็คือขายสองไร่อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเป็นโปรโมชั่น สำหรับลูกค้าที่มาจอง ก่อนสิ้นปีนี้เท่านั้นครับ เนี่ยครับ น้ำก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ครับมีบัวขาวเนี่ยครับ บัวที่ขึ้นขึ้นเองตามธรรมชาติ เนี่ยครับทั้งแถบครับ ยกได้เลยครับหกไร่หนึ่งงาน ราคาพิเศษ หรืองบประมาณมีสองไร่ก็จัดสองไร่ได้ครับ นะดูลวดลายต้นไม้นะครับเป็นต้นว่าครับต้นนี้สวยทีเดียว เนี่ย แนวเขตยาวไปจนถึงนู่นเลยนะครับเคลียร์ลิงไปแล้ว ครับ แต่วันยามวันหยุดสุดสัปดาห์ครับพาลูกพาครอบครัวครับมารีแลกซ์มาพักผ่อนได้ครับ ไฟฟ้าเราก็มีให้แล้วนะครับบริเวณด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับหน้าแปลง น้ำประปาก็ขึ้นไปแล้วครับ ครับฝั่งนู้นครับที่เรามองเห็น ซุ้มไม้ไผ่ครับตรงนั้นก็มีพี่ที่อยู่นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ครับมาทำ นะเริ่มปลูกเริ่มสร้างครับ ราคานี้หายากแล้วนะครับโซนนี้ ซึ่งเป็นโซนที่อยู่ไม่ไกลความเจริญนะ แล้วก็อยู่ใกล้กับ โอโซนใกล้ธรรมชาติครับ นี่แหละครับแนวเขตครับมาถึงนี่ เสานี้ครับ เสานี้แล้วก็ตัดขึ้นไป ทั้งแถบครับ ครับลูกค้าที่สนใจติดต่อธาราเข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วยห้าหก ธาราสังหาปราจีนครับยินดีที่จะพาทุกท่าน เข้าชมที่ดินแปลงนี้พื้นนี้ครับ ยินดีที่จะปักหมุด location ให้กับลูกค้าทุกท่านครับที่ทักเข้ามา เพื่อศึกษาสภาพแวดล้อม นะตาม Google Map ก่อนที่จะมาชมสภาพพื้นที่จริงครับ ครับวันนี้ธารากราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้ กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราอสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับมีสุขภาพแข็งแรงตลอดกาลครับ หายเจ็บหายจนหายจนหายเจ็บครับมีแต่ความร่ำรวย ทั้งสุขภาพและก็เงินทอง เงินไหลนองทองไหลมาครับ อยู่ อยู่ที่ไหนนะครับก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรฮะก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องครับโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ